ร้อยเท่าสี่สิบไร่
อันนี้ซองหนึ่งเลยเหรอคะ
อ่ะ ซองหนึ่งเลย อย่างเงี้ย แล้วตวงเป็นแก้วน้ำสี่แก้วก็ได้ หรือพ่อพ่อกะว่าเอยเทนี่ส่วนนึง
กะเอากะเอากะกะ
กะเอาก็ได้
กะ
อ่าสี่ส่วน
สองส่วนให้ได้ครึ่ง
เออ
สองส่วนให้ได้ครึ่งเลย
ครับ แต่ว่าขยับมันสักหน่อยนะ ตอนจะเอาไปใช้ ขยับมันสักหน่อย แต่มันจริงๆมันก็ไปของมันเองแล้วล่ะ
ไปแล้ว
ถ้าแบ่งเนี้ยแค่ฝาเดียวไปใส่อกดำทั้งอก มันมันมันแรง มันแรงกว่านาโน
อืมใช่
ห้าถึงสิบเท่าอ่ะ
เราก็เห็นซองมันน้อยใช่ไหมเคยอย่างเงี้ย
เออ
เคยอย่างเงี้ยผสมสิบไร่ก็ดำเลยเนี่ยเทโก๊ก
อ่ะ อันนี้ให้
ครับ เนี่ยเดี๋ยวให้ผู้ฉีดเลยพวกนี้ข้าวกำลังออก
อ่า
เดี๋ยวจะลดยาที่ซื้อ
อืม
ไม่งั้นให้เอาเลยเดี๋ยวฮอร์โมน มันฉีดคู่กับตัวนี้ได้ไหม ก่อนปลูกซื้อยามาตะกี้เอง
โอ้เพิ่ม โอ้โอ้โอ้
มันชอบคน
นักเลงมากเลยอ่ะ
มันอยากอยู่
โอ
มันมัน
กับพ่อ
ไม่มันมาหา
้
ฉีดก้มเหรอ พ่อพ่อจะฉีดก้มเหรอ
เออกบ
ดูตัว
โอ้ยทำไมมันน่ารักจังเลยอ่ะ
ได้แล้ว เฮ้ยตกวางนู้นลูกไป ไปนู้นเลย
มันน่ารักจังเลยฉันแรงขอถ่ายรูปหน่อยดิทำไมมันน่ารักมันดื้อไหมอ่ะ
ไป ไป